ใหม่ Wall's Totten Xtra ไอศกรีมคอนเฟลกรสช็อกโกแลตกลิ่นวานิลา สอดไส้ด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลตและช็อกโกบอล เคลือบด้วยผลิตภัณฑ์รสช็อกโกแลตชิ้นแอลมอนด์ หวานอร่อย หกชิ้นคำเดียวก็ดับเบิลช็อกโก หวานกรุบกรอบ เนียนนุ่ม เข้มข้น ว้าว ไอศครีมรสช็อกโกแลตหกชิ้น คำเดียวก็อร่อยแน่ๆเลย แค่กินคำแรกๆ ก็หลงรัก Wall's Totten Xtra หกชิ้นซะแล้ว Wall's Totten Xtra แตกต่างมากเลย เคลือบช็อกโกแลต ทั้งหนา กรุบกรอบ เข้มข้น ว้าว ไอศครีมรสช็อกโกแลต หกชิ้นคำเดียวก็อร่อยแน่ แค่กินครั้งแรกก็หลงรัก Totten Xtra ซะแล้ว Wall's Totten Xtra แตกต่างมากเลย เคลือบช็อกโกแลต ทั้งหนา ทั้งเข้มข้น อืม ไอศครีมรสช็อกโกแลต เคลือบช็อกโกแลตด้วยอ่ะ แค่กินครั้งแรกก็หลงรัก Top เท็นซะแล้ว